อาจารย์เบียราที่เคารพครับ นี่ก็สิบปีแล้วที่ผมสัญญาว่าจะกลับไปยุโรปอีกครั้งหนึ่ง แต่ผมก็ยังต้องทนดักดานอยู่ที่นี่
อยากจะเป็น conductor หรือไง
งั้นก็น่าจะไปเรียนต่อเมืองนอกให้มันจบเรื่องไปซะประสาทจริง กลัวเครื่องบินซะจนไม่กล้าขึ้นอย่างเธอจะอยู่ที่ไหนก็ค่าเท่ากัน
มีแต่เรื่องรุมเร้า เราก็เลยคิดที่จะเลิกเล่นดนตรี แต่ว่า
รุ่นพี่จำเรื่องเมื่อคืนได้หรือเปล่าคะ
ดูเหมือนว่าที่ญี่ปุ่นจะยังมีคนน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ
โนดาเมะอยากเป็นคุณครูโรงเรียนอนุบาลค่ะ
ที่นี่มีอะไรให้ผมทำแล้วเหรอครับ
เขาบอกว่าสเตรสมันจะมาโรงเรียนเราล่ะ
อะไรจะพอดีกับช่วงที่เราจะ ขอย้ายแผนกขนาดนี้ เป็นไปไม่ได้นะ
คุณจะตั้งวงออเคสตราขึ้นมาใหม่อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเนี่ยนักเรียนเหล่านี้ ผมจะตั้งวงของผม
ดูดูดูรายชื่อสมาชิกวงออเคสตราของสเตรสเซอร์มัน
จริงดิสเตรสมันนะนะ
เขาเลือกฉันด้วยล่ะ
ไอ้นี่ดูดิได้อยู่ในวงของสเตรสมันด้วยฉันได้อยู่ด้วยอ่ะ
จริงเหรอเนี่ย
มาตรฐานการเลือกมันแปลกๆนะไม่แต่เด็กบ๊วยทั้งนั้นเลยนี่นา
เฮ้ยแล้วบรรทัดสุดท้ายมันอะไรอ่ะ
ไม่อยากเชื่อ จริงด้วยอะจริงด้วยอะ
อะไรน่ะ